พี่น้องเอ้ย เฮามาจันลงไว้สารต่อกวีศิลป์ศาสตร์สำเนียงคำคมมาต่อเป็นพญาดล เอาคำค้นอีสานเว้ามาเลี้ยงคำให้ไหลล้อง เอิ้นสำนวนกาเว้าพญาเข่าเก่าตำนานไผผู้เฮียนทำหูวิชาปราชญ์ทางใด ก็ขอให้มีใจจดเพิงวิชาที่ตนหู ขอให้อดสาสู่เพี้ยนไปให้ถือป้อง คุณอาจารย์ยกใส่เก่าคะนิ่งไว้ยาสิลืม ให้เจ้าเอาความหูหากินในทางชอบ ความหูมีอยู่แล้วกินได้ชัวชีวัง ขั้นว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ เพิ่นหากเลี้ยงแต่น้อยถนอมให้ใหญ่สูง เอล นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ สามสิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมื้อนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานพักกันลางานครับ มื้อนี้เข้าสู่โหมดในการทำงานปกติครับบัดนี้ครับ กะสิพากันลุยนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามถามข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับมื้อนี้ก็คาดว่านะครับคาดว่า สิเฮ็ดให้มันแล้วเสร็จนะครับ ด้านบนนะครับพี่น้องครับคาดว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วเสร็จเอ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะวันวันนี้ฮะ วันนี้วันอะไร
วันศุกร์
วันเสาร์สนุกเอาใส่วิตามินซีมากินไหม ให้กินไหมเอาเลยเด้ซื้อให้นะ
เดี๋ยวพ่อ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีน้องทีแอล
อมไว้ อมไว้
โอเคครับอ่านะครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่เรากำลังสิลุยงานกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานพักผ่อนนะครับนะครับลางานพี่ลางานน้องเนาะลางานในการทำงานนะครับเมื่อนี้ก็สิลุยต่อครับ ตอนนี้ทางนายช่างนะครับผู้รับเหมาเพิ่นขึ้นไปเซ็นเวก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงมาสั่งการลูกน้องนะครับว่าสิเฮ็ดจังไดต่อนะครับ นายช่างเพิ่นขึ้นไปพิจารณาแล้ว อ่าให้เบิ่ง ตั้งใจแข่งขันนี่ลีเด้ <laughs> มุ่งมานะมุ่งมั่นนี่ลีได้สร้างเขา นี่แหละครับพี่น้องครับความตั้งใจของบ่าวนิพนธ์ครับ อยากมีบ้านสักหนึ่งหลังแล้วก็อยากเฮ็ดด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะครับ อยากสร้างอยากอยู่ด้วยฝีมือเจ้าของพร้อม บ่แม่นหยังเด็กก็สิอยากสร้างอยากอยู่ด้วยฝีมือเจ้าของ
ครับเอาตรงๆเลย
<laughs> บ่มีเงิน <laughs>
ผมมีเงินจ้างครับ
บ่สิว่าบ่มีเงินจ้างนะครับ
ผมเงินจ้างเนี่ยมาซื้อของดีกว่า
แม่นครับ
ยัดไปหลายเติบอยู่ครับ
สิ่งใดที่ควร safety ไปนะครับ save ค่าใช้จ่ายก็ save ไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับลองเฉลี่ยเบิ่งแล้วนะครับ เงินที่เฮาสิไปจ้างสร้างนะครับเฮามาลองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ผมว่ามันบ่ได้แตกต่างหยังหลายดอกกับสร้างที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ
ว่าเขาเฮ็ดได้ดีบ่เนี่ย
ฮะ
เฮ็ดได้ดีบ่
แม่นแม่น
เขาสิว่าเฮ็ดได้ดีบ่บ่แม่นสร้างเพิ่นบ่เก่งนะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นของเฮาเฮาก็เลย เฮ็ด เคาะขี่สแลกเบิ่งหูใดแต้มบ่เต็มแต้มอยู่หั่นล่ะเอาคักๆอยู่หั่นล่ะ
ครับ
หนีมิลหนึ่งเส้นหนึ่งก็บ่เอา
บอกตรงๆเลยว่าเฮือนหลังนี้บ่หนีกันเกินมิลครับพี่น้องครับ คันนี้หลายสุดก็ให้สองมิลเท่านั้นแหละ
อ่าอยู่หั่นล่ะแต่มันได้
ที่ผ่านนะ ครับ
ฉากแน่ดิ่งแน่ล่ะ
ครับ
อาจารย์ดิ่งแน่อาจารย์ฉากอาจารย์น้ำเอาใส่เบิดล่ะ
<laughs> บ่ว่าสิเป็นดิ่งฉากน้ำนะครับ ทุกระดับที่เขานำมาใส่ครับพี่น้องครับ ถือว่า โอ้สุดยอดครับแห่งคุณภาพนะครับ เอาตรงๆนะครับ สร้างนะครับบางสร้างเนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเฮียนเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ นะครับ เพิ่นก็สิลูบๆลวกๆให้นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดของเจ้าของนะครับเฮ็ด หม้องใดบ่พอใจก็แก้ไขใหม่หม้องใด
ต้องเขาต้องลองตัดมาท่อนหนึ่งกัน
เอาลองท่อนหนึ่งเนาะ
เรา เราขึ้นมาต่อเบิ่งขั้นใดก็คือตัด ตามนั้นเลย
ครับ เอาเป็นกำลังใจให้นายช่างนะครับผู้รับเหมาเพิ่นขึ้นไปเซ็นเวให้แล้วเพิ่นสิลงมาสั่งการลูกน้องเพิ่นนะครับลูกน้องก็กำลังรอถ่าคำสั่งจากหัวหน้าครับพี่น้องครับ มันก็เอาบรรยากาศให้เบิ่ง
โอ้ ยเฮ็ดกันอยู่สองคนเขาก็สุดยอดปานนี้จ้า
<laughs> สุดยอดแล้วเอามา
โอ้โหนั่งนั่งร้านทางเบิดนี่ไหม บริการเลยไหม
วันนี้ครับหลังจากที่
บันไดบ่มีจักนั่งนั่งร้านนั่นเด้
ขึ้น <laughs> ย้ำขึ้นนี่ได้โดดก้องแรงขึ้นเอาได้นี่ นะครับ หลังจากที่ นะครับผู้รับเหมาหรือว่านายช่างนิพนธ์คำตะกานะครับ ขึ้นไปตรวจงานแล้วบัดนี้สิเป็นหน้าที่ของบ่าวเอ
นี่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 เดี๋ยวทำความเข้าใจกันครับ
เอาเฮ็ดไง
อ่า โครงหลังคานี่ ที่มี บางท่านว่า มันสิรับน้ำหนักของ กระเบื้องบ่ได้ ผมอยากทำความเข้าใจจังซี่ว่า หนึ่ง เหล็กที่เขาใส่คือเหล็กกล่อง
ครับ
ความหนา หนา
ครับ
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 เฮาที่นี่เฮาจะมาใส่ใส่อันนี้อยู่ ใส่เส้นนี่ครับ นี่นี่บางอย่างหันมา เอาพี่ เส้นเนี่ย นี่คือใส่เหล็กสาม เหล็กสามความหนา สองมิล
ครับ
แล้วเขาจะใส่นี่ทุกระยะห้าสิบเส้นครับ
ครับ
มันโอเวอร์จนสร้างว่ามันเปลืองโพด ที่นี่เขาจะใส่รอบทั้งหมด
ครับ
เพื่อจะไว้ใส่ยึดยึดเชิงชัยไอ้ประมาณยึดยึดกำแพงยึดอย่างที่เขาจะมามุ่งนี่ละ
ครับ แม่นครับ
เอ่อยึด เชื้อรา ที่นี่มันก็จะไปค้ำตัว
ตัวด้านบน
ตัวด้านบนคือตัวข้อนี่
ครับ
ตัวนี้นี่ไม่ต้องทักฟันป่าสาเหตุที่บ่ทักเนี่ยเพราะว่าผมผมบ่ได้ใส่ฝ้าจังสี่ผมเอาฝ้าขึ้น ฝ้าขึ้นตาม ฝ้าขึ้นตามจัวเลยตามจัว
ตามเฮียน โอ้
ที่นี่เขาไปใส่ฟันป่าจริงๆอะต้องใส่ ต้องใส่ขั้นกลางอีก
ครับ
ทัก
โอ้
อ่าแต่ที่นี่เขาสาเหตุที่เขาบ่ทักนี่นี่คือกั้นห้อง
นี่คือการห้องครับ
กั้นห้องนี่ก็ใส่เหล็กขึ้นไปค้ำ
คำปุ๊บ
ค้ำทั้งเครื่องอีก
ครับ
ทุกห้าสิบเส้นค้ำเครื่องอีก
ทุกหาสิบเซนคำนึง
ค้ำเครื่องอีก
ครับ
ค้ำเครื่องอีกจนมาฮอดอีก
แมน
แต่ค้ำเครื่องขึ้นมาอีก
ครับ
ค้ำมาอีกค้ำมาอีก ผมว่ามันหลายโพดพุ่นละ
<laughs>
บ่บ่ว่าแต่ คือสั่งโหลดว่าล่ะบ่ว่าแต่กระเบื้องสั้นเดียวปูสองสั้นก็ยังได้
ครับ
แต่มันก็เปลืองเฮาเปลืองเหล็ก แต่ว่าเหล็กเฮาได้ใส่อยู่แล้วเพราะว่าเฮาสิกั้นห้อง
ครับ ครับ
มันก็เลยเอาเหล็กตัวนี้ไปรับ
รับน้ำหนักด้านบนพร้อม
ไปรับ เขาเรียกว่ารับจันทันอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนไอ้เหล็กข้อทั้งเบิดเนี่ยมันมีเหล็กสารอยู่แล้ว
ครับ
ทุกอย่างคือมันสารยึดโยงกันอยู่แล้วครับ
ครับ
มันจะเป็นไปบ่ได้ที่มันจะรับบ่ได้
<laughs> ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเนาะหลายคนเพิ่นก็บ่เข้าใจนะครับ
เพราะว่า
เพิ่นก็มุมมองเพิ่นก็ต่างกันไปนะครับ
แล้ว คือว่าน้ำหนักมันบ่ได้ไปกองอยู่หม้องเดียว
ครับ
มันถูกซับถูกกระจายแบ่งกันเบิดครับ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คือ เทไม้จิ้มแขวออกมาหัก อันหนึงหักได้เทออกมาสองอันหักได้
ครับ
เทออกมาเบิดกองหักหักบ่ได้
ครับ
อันนี้กันมันมันยึดโยงกันมันสาร อันนี้เขาก็บ่แม่นเอาวิชาการนะเพราะว่าเขาเอาตาม ตามความเป็นจริง
ครับ
กับตามสร้างผู้มีประสบการณ์มันเฮ็ดมา
ครับ
แต่ถ้าสิมาคำนวณเอาวิศวะมาคำนวณแบบ
โอ้
เป็นหลักการเลยอันนั้นก็เจ้าเฮ็ดโปรเจกต์ไงก็เจ้าเฮ็ดแบบว่าต้อง คำนวณว่าเสาต้นนี้รับน้ำหนักได้จักตันจักตัน
เอา
เหล็กเส้นนี้ได้เท่าใดโอ้มันละเอียดโพด
ครับ เอาง่ายๆคือภูมิปัญญานะครับ เปรียบเทียบง่ายๆคือเหล้าเหล้าอยู่บ้านบ่าวเอนะครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สิได้ใส่อยู่ตัวจั่วเนี่ย ตัวค้ำมันยังบ่แล้วครับ
นี่
ตัวค้ำเนี่ยก็ได้ใส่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 กันครับ
นี่ได้ใส่แบบนี้ครับพี่น้องครับจีใส่แบบนี้ทุกห้าสิบเซนนะครับ
อ่า ที่นี่มันมันยึดกันหมดเลย
ครับ
ยึดกันเบิดตัวบ้าน กระเบื้องได้สบาย
ครับ
สาเหตุที่เอากระเบื้อง หนึ่ง เอ่อ ราคาแตกต่างจากเมทัลชีทบ่ ก็แตกต่างอยู่ประมาณหนึ่งเท่า
ครับ
แต่ที่นี่ เขาได้หยัง มันบ่สูงครับมันบ่สูงตัวบ้านบ่สูงสองเมตรเนี่ยเนี่ย
สองเมตรเจ็ดสิบเซน
ผมยืนเนี่ย เนี่ยผมฮอดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ
ตัวบ้านบ่สูงที่นี่ถ้าเอาเมทัลชีท ฮ้อน
ฮ้อน
ฮ้อนครับพี่น้องผมก็เลยนึ่งกระเบื้องกระเบื้องร่อนหน่อยๆเย็น
ครับ
แล้วก็เข้ากับทรงบ้านพร้อมมันก็ได้หลายๆอย่างครับ
ครับ ครับ
อ่า ก็เลยตัดสินใจตัวนี้ แต่ความแข็งแรงมาตรฐานอยู่ดอกสร้างผู้มีประสบการณ์เพิ่นที่เคยเฮ็ดคือจังสร้างวิโรจน์เพิ่นเฮ็ดมาหลายหลังแล้วเพิ่นอาจจะบ่ได้จบวิศวะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่น เพิ่น เฮ็ด
ประสบการณ์นะครับเนาะ
ประสบการณ์ประสบการณ์
ครับ
เฮ็ดมาหลายหลังเนาะ
โอ้ยสร้างหารับจ้างนำบ้านก็บ่ค่อยมีไผจบวิศวะดอกจบปอขี้ไก่กันเบิดนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเราได้เดะล่ะ แต่ละคนก็ได้
แต่ว่าของเฮาของเฮามันบ่แม่น ไอ อยู่ในเมืองที่ต้อง เฮ็ดต้องวางเข็ม ต้องเฮ็ดอาคารพาณิชย์หลายๆชั้นอันนั้นต้องขออีหลีต้องให้วิศวะรับรองอีหลี ถ้าวิศวะไม่รับรองก็สร้างไม่ได้
ครับ
รับรองแบบบ่ได้ขออนุญาตเทศบาลวิศวะ บ่รับรองแบบก็บ่ได้ แต่ว่าอันนี้เขาสร้างบ้านหลังน้อยๆนะครับแค่หกเมตรคูณแปดเมตรนะครับ
ครับ
ว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
ครับ
เนาะ
ครับแม่น
ทางพี่น้องครับเบื้องตอนที่มันสำเร็จแล้วว่ามันสิเป็นหน้าตาจังไดรูปร่างจังได
ครับ อ่าเดี๋ยวบ่าวเอทอทำความเข้าใจกับ footing ตรงนี้นะครับ พี่น้องกะ คอมเมนต์ว่าโอ้บ่ตอกเสาเข็มสิดินสิบ่ทรุดบ่
อ๋อ อ๋อบ่เขา บ่สอกบ่ตอกเสาเข็มนะ
อ่าบ่ ครับ
อันนี้เรื่องเข็ม
มันเป็นจั่งใดครับ
เรื่องเข็มนี่ ถ้าตอกเสาเข็มหนึ่ง ได้ดีแน่นอน
ครับ
แต่ตามมาด้วยค่าใช้จ่าย
ครับ
ที่นี่ ดินบ้านเฮามันเป็นขี้ดินแห่อยู่แล้วขี้ดินแดง มันบ่แม่นดินดำคือภาคกลางครับ
ครับ
สองไอตัวบ้านเองเนี่ยมันบ่แม่นตึกสูง มันบ่แม่นน้ำหนักหลาย
ครับ
ที่โอ้ว่างเสาเนี่ยก็ถือว่าสามหก
เก้าครับ
เก้าสิบสองสิบหกต้นทั้งเบิด
ครับ
เสาอยู่นี่สิบหกต้น footing กลเมตรคูณเมตรครับ
พื้นมันน่ะ
พื้นนะครับ
เมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตร ใส่เหล็กป้องอ้อยน่าจะ เส้นใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่
เหล็กป้องอ้อย เทหนาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบเซน
ครับ
ยี่สิบสามสิบเซนครับ
ครับ
ผมว่าเกินก็เจ้า
ลึกลึกลึกจากสันดินลงไปเท่าไหร่ครับอันนี้ครับ ที่ที่เขาฝังลงไป
อันนี้ลงไปประมาณเมตรกว่า
ลึกลงไปเมตรหนึ่ง
อ่า
แล้ว footing ข้างล่างเมตรคูณเมตรครับ
แมน
โอ
ลึกลงไปอีกป้ระมาณเมตรยี่สิบ
โอ้บ่ลงดอกบ่ลงดอก คือว่ามีแนวทางป้องกันอย่างดีอยู่
อ่า ผู้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นว่าโอ้ คือคักแท้แบบเฮ็ดเฮือนสองชั้น ได้ยังสำบาย
ครับ
เอาง่ายๆเฮือนบ้านเฮาเฮือนตามบ้านนอกเฮาอะ
แค่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบัวเสาซื่อนะ
เฮือนที่เฮือนเฮือนเฮือนไม้อะยกสูงอะข้างใต้เป็นเฮือนปูนน่ะ
ครับ
ก็เจ้าขุดหลุม ห้าสิบคูณห้าสิบ ขุดลงบ่เลิกเด้
ครับ
แล้วก็เจ้าเทลิ้นซื่อก็เจ้าบ่ได้เท
แม่น
footing
แม่นแม่น
เทลิ้นเทลิ้นตีนเสาซื่อ
ครับ
แล้วเอาเสาลง ถม
ครับ
แล้วก็มาแลนข้าน
แค่นั้นซื่อๆครับ
แม่น แต่อันนี้เฮา ทุกอย่างเฮาเอา โอเวอร์ไปก่อน
โอเวอร์ไปก่อน
เพราะว่าอย่างที่เฮาเฮาก็เฮาก็คิดไปวันวันข้างหน้านะครับ ว่าเฮ็ดให้มันดีโลดเฮ็ดให้มันดีโลดมันมันบ่แม่นแนวมาเฮ็ดดูเฮ็ดบ้าน เพราะว่า อ่าเฮาเอาเงินก้อนมาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดให้มันดี จริงๆตัวนี้เนี่ย นอกดาวเขาเฮ็ดกันแค่เหล็กซี่ นี่นี่ตัวที่นั่งอยู่นี่ครับ เหล็กสี่คูณสอง บางคนของเอามิลห้านะครับ มิลห้า สี่คูณสองด้วย อันนี้บ่าวนิพนธ์จัดโตหกคูณสอง หกคูณสองสองมิลกันมาในอีก ทุกอย่างคือ โอเวอร์ตามสร้างคนว่าอยู่หรอก
<laughs>
ตอนเขาเฮ็ดจังไดได้มันเป็นของเฮาอะนะเฮาก็เลยเฮ็ดให้มันดีซะเฮ็ดให้มันดีซะ
ครับครับ ครับ
เพราะว่า สร้างผู้เพิ่นไปรับเหมา บางที่มันก็ลดสเปคของเจ้าของบ้าน คือบ้านหลังตรงข้ามผม อ่า บ่ต้องทายไปนะ บ้านเพิ่น
<laughs>
บ้านตรงข้ามผมผมนี่ผมย่างไปเล่นน้ำสร้างเพิ่นเฮ็ดตอนน่ะ หลังละล้านกว่าครับ ก็คือสร้างเหมาใส่เหล็กซี่ครับ ใส่เหล็กซี่ ความหนานี่ก็น่าจะบ่เกินสองมิล เต็มที่ก็น่าสิสองมิล แล้วก็บ่แม่นกันมาไหน เป็นเหล็กดำ
ครับ
ธรรมดาครับเพราะว่าต้องลดสเปคลงอันนี้คือกันนี่สังโลดว่าถ้าเฮ็ดกันจริงๆอันนี้คุยกันหลังไมค์
ครับ
สร้างเพิ่นก็สิบ่ใส่ทีป่านนี้
ครับ
การใส่ทีมันก็เฮ็ดให้ต้นทุนเพิ่ม
ครับ
แล้วก็บ่ได้ใส่เหล็กหนาปานนี้
ครับ
เนาะอันนี้ทำความเข้าใจแต่ว่าของเฮาที่จะเฮ็ดไว้นี่อยากเป็นแนวทางเพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดบ้านเอง พร้อม ผู้ที่สนใจที่เพิ่นอยากลองเฮ็ดเอง เนาะเฮาก็อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในในการตัดสินใจครับ
ครับ ครับ
อ่า ของเฮาเฮาเฮ็ดให้ดีที่สุดดีแล้วครับ
ครับพี่น้องครับขอบ
ผมเฮ็ดเอง แผลเชื่อมบางใดบ่ดีผมก็เชื่อมให้มันดี
ขอบ
เออเคาะขี้สแลกออกดีๆบัดนี้ก็สิแปรงมาขัดดีๆทาสีบัดนี้แปรงขัด
ทาสี
พี่น้องว่า ใส่กับกันมาในแล้วบ่แม่นว่าผมบ่ทาสีเลยครับ ผมใส่กันมาในกันจริง แต่ผมเก็บสีทั้งหลังครับนี่
ครับ
เอาให้มันดีไปโลดเอาให้มันโอเวอร์ไปโลดให้มันเวอร์คักๆโลดนะ
ครับ ครับ
เออมันเวอร์เวอร์ในสิ่งที่มันมันดีอยู่ดอกเพราะว่าเฮาเฮาอยู่แล้วเฮาบ่ต้องไปซ่อมดูบ่ต้องไปเสียเงินมาเฮ็ดดูเฮ็ดให้มันดีเทื่อเดียวจบ
ครับ
มันเคยได้ยินผู้เฒ่าว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายปะ เนี่ยคันเฮาเฮ็ดบ่ดีเฮาก็ได้มาซ่อมมาเฮ็ดอีกโอ้มันเปลืองมันเฮ็ดบ้านนี่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮียนผู้เฒ่าว่าเอาเงินมากองเอาเงินมาจมอยู่นี่นี่ล่ะ นี่ฉะนั้นเฮาเฮ็ดให้ดีที่ตั้งแต่แรกดีแล้วก็ดีที่สุด จบเทื่อเดียว
ครับ อ่ะ
บ่
ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่อยู่เคียงข้างบ่าวนิพนธ์บ่าวเอนะครับ
ครับ
ทีมงานบ้านนานะครับกะ
แต่ว่านี่ถูกผิดผมก็บ่รู้นะครับอันนี้ครับเพราะว่าต้อง
เฮาใส่
ต้องมีหมายเหตุมันก็มาถูกผิด ผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าหลังแรกต้องเข้าใจผมพร้อมว่าหลังแรก
ครับ
หลังแรกที่ผมเคยเฮ็ด แล้วก็เป็นบ้านหลังแรกที่ผมจะมีพร้อมถือพิษเนี่ยถือพิษเนี่ยผมก็บ่รู้เพราะว่าผมก็บ่แม่นสร้างอะนะ
ครับ ครับผมครับครับ
เนาะ
อ่ะนะครับพี่น้องครับให้กำลังใจกันไปขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเอาพี่น้องครับเรายังอยู่นะครับกับบรรยากาศในการสร้างบ้านในฝันโคกหนองนาของน้องที่แอลนะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวบ่าวเอสิรวบรัดขั้นตอนให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับพี่น้องครับหวังว่ามื้อนี้เฮาคงสิสำเร็จด้านบนนะครับหลังจากที่เฮาลางานไปมื้อนึงพี่น้องครับฟังเสียงดนตรีม่วนๆนะครับพร้อมด้วยบรรยากาศรวบรัดขั้นตอนให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ <laughs> เป็นไงบ้าง วันนี้มาหยัง
มาหาเอ๋
พาป้ากับลุงมาเบิงบรรยากาศเนาะ
ควาย
มาเบิงควายใส่ควายนี่ครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศนะครับริมโคกหนองนาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิง นะครับพอดีอีหลาหน่อยก็มาเล่นน้ำ นะครับ หลังจากที่ อัปเดตนะครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิงเป็นช่วงๆนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวบ่าวเอกสิถ่ายทอดบรรยากาศนะครับธรรมชาตินะครับริมโคกหนองนาให้พี่น้องเขาเบิงนะครับวันนี้ครับน้องทีเอล ม่วนคัก สิคิดฮอดบ่นี่คันสิเมื่อบ้านนี่ หึ เอล เอล นี่แหละครับความสุขน้องที่แอลอยู่นี่ละ แต่ว่าอย่าอยู่ใกล้สาเด้อลูกเด้อ แต่ว่าก็ฮู้จักความอยู่ดอกครับบัดยามบ่มีอั่น ผู้ใหญ่ก็บ่กล้ามาเล่นน้ำสระนะครับมีผู้ใหญ่มาจั่งกล้า มาเล่นน้ำสระ ไปไหนครับ
แกหมากระดิ่ง
เล่นอยู่จั่งซี้ล่ะติ โอ้ย หมากกระถินหยัง
เนี่ย
หมากอันนั้นตัวน่ะ หมากอันสั้น
เนี่ย
เอามัน
เห็นไหม
อย่าเล่นอย่าเล่นมา
นี่คือหมา
ไปก่อนเด้อนี่
ในเอนี่คือหมา
นายไปก่อนเด้อ
ในเอนี่หมากหยัง
หมากอันสั้น
นี่ไหม
นี่ล่ะวันหยุดนะบ่มีหมู่มองๆแมงๆอยู่จั่งซี้ล่ะ
นี่ไหม หมากอีหยัง
คิดฮอดป้ากับลุงบ่ลูก ฮะแอล
ไม่หอด
คิดฮอดบ่
ไม่หอด
จักหน่อยอีหล่าสิได้บ้านคิดตีแล้วเด้ ดีใจบ่ลูก สิให้น้าเอเฮ็ดบ้านให้เสร็จหรือสิให้กลับก่อน
เป็นบ้านให้เช็ด
เนาะ นี่ล่ะมีกำลังใจอีหล่าน้อยให้กำลังใจคุมื้อคุมื้อเนาะเลิกเรียนมากะ น้าเอสู้ๆเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดให้กำลังใจน่ะน้าเอสู้ๆค่ะเฮ็ดดิเฮ็ดดิ
กิ้ง
ร้องเพลงให้ฟังแหน่เอา
เพลงหยัง
เอาเพลงเอาเพลงหยัง หอมกุหลาบปากเซ
ต้องมาเป็น
อีหล่าร้องเพลงหยังได้
ลืม
อีหล่าร้องเพลงหยังได้ อันร้องเพลงน้าเอแหน่
เพลง
วันน้องวิวาห์เนี่ยหนึ่งสองสาม
วะ เอาเพลงที่ไหนลองดูบ้าน
ร้องร้องร้องจั่งใด
ลอง ลองเพลงอันนั้นไหม
นี่แหละพี่น้องครับบรรยากาศน้องที่แอลป้ากับลุงหลายคนชิดฮอดนะครับเดี๋ยวบ่าวเอถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะ นะครับก็เอาให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศตรงนี้นะครับ
เพลง เพลงนั้น
เดี๋ยวบ่าวเอสิส่งภาพบรรยากาศนะครับในการเฮ็ดเวียกต่อนะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องคิดฮอดคิดถึงน้องที่แอลเด้ออีหลาคิดฮอดป้ากับลุงบ่
ที่ห้อง
ขอบคุณป้ากับลุงที่เป็นกำลังใจให้เด้อ นี่นะครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับช่วงแรงๆนะครับช่วงสุดท้ายนะครับ มี ฮีโร่ออกมาซอยอีกแล้วนะ <laughs> วิศวกรนะครับผู้ที่ดูแลงานนะครับของบริพลคำตะการนะครับ เพิ่นมาตรวจสัญญานะครับ เพิ่น เซ็นให้ผ่านบ่ครับเนี่ยครับ
ผ่าน
ยินดีต้อนรับนะครับ ช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องกาอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจในเด้อนะครับทางช่อง YouTube
ตันอีกแล้ว
วิโรจน์พาเพลิน
ตันอีกแล้วเกือบได้ลื้อครับว่างั้น
<laughs>
เกือบได้ลื้อทั้งหมดแต่ว่าพอดี สร้างวิโรจน์ มาแก้ไขปัญหาให้
ครับ
สามสี่แผงสุดท้ายเพราะว่ามันบ่ลงโตมันปูกระเบื้องบ่ได้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ตอนแรก ต้องได้ลื้อโอ้โหใจบ้ามแบบ
ครับ
ได้ลื้องานเขาแล้วมองหน้าเบาเองานเขาแล้วเอเข้าซะดอก
บัตรสิว่าตี้เบ้าเอกกดแข่งเลขผิดตี้
เออ โอ้ยเป็นน้ำเบาเอแหละ เบาเอแหละมั่วขนาดเลยเครื่องเลขพิษอ่ะ
นะครับ เอาพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับ สุดท้าย
เป็นเป็นเป็นเพราะเขาขาดประสบการณ์
นี่นะครับ แมนแมนครับแมน
เรายังบ่เคย
ประสบการณ์ที่สอนในเฮาเป็นคนเก่งครับ
ผิดเป็นครูแม่นวะ
ผิดเป็นครูครับ หลังต่อไปบริพจน์สามารถรับเหมาได้สบายเลยพี่น้อง
โอ้ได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 ้พี่น้องที่จ้างได้เลยครับ
ครับ
อ่าเสียบ้านสำเร็จรูปขายแล้วบัดต่อไปนี่
ตรวจตาตรวจงานกันซะก่อนนะครับ ในระยะนี้เขาก็วางแปลโอ้ยอย่างสวยงามผลดีพี่น้องครับ นี่ครับเพียงแต่ว่าบ่ลงตัวนิดหน่อยนะครับ ก็เลยเอิ้นหาวิศวกรนะครับ ช่างวิโรจน์พาเพลินมาแก้ไขปัญหาให้นะครับ สุดท้ายก็แก้ไขปัญหาให้ได้นะครับ พี่น้องครับ ถือว่า ผ่านผ่านผ่านนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอลนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องก็ไปเป็นกำลังใจให้ช่างวิโรจน์ในเด้อนะครับ ผู้ที่อยู่ เบื้องหลังนะครับ ในการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ
นี่ ใต้
ผู้ที่
ยัง
อำนวยความสะดวกอำนวยทุกอย่างนะครับอำนวยการสร้างทุกอย่างนะครับบ่เข้าใจยังปรึกษายังได้นะครับ กับช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ นะครับสุดท้ายนี้ครับผมบ่าวเอกทีมงานบ้านนา ก็ขอขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอลนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าในการสร้างหังนะครับ แล้วก็เขามาให้กำลังใจ ทีมงานเฮาเบิดสุปูสุคนนะครับ ที่มาอยู่ในสำนักงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฟังโค้งนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ ในการรับชมนะครับ ทีมงานของเฮาสิเดินไปต่อทางหน้าบ่ได้นะครับ ถ้าหากบ่มีกำลังใจจากพี่น้องที่อยู่ทางบ้านเบิดสุปุสุคนนะครับกำลังใจจากพี่น้องสำคัญนะครับสำคัญที่สิซอยผลักดันให้เฮาเดินทางต่อไปได้นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเอและกับบ่าวนิพนธ์คำตะกาบ่าวผู้ไทยดำพร้อมด้วยทีมงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฟังโค้ง เบิร์ดสุปูสุคนนะครับ พี่น้องครับ ดีใจหลายครับที่ได้มาพบพ้อกับพี่กับน้องอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านต่างหมองต่างบอนเหตุการณ์เหตุงานอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ขอให้เบิ่งแยงเจ้าของขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ลำลำรวยๆเด้อนะครับ ทางทีมงานของเขากะสีส่งมอบบรรยากาศเหล่านี้ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ผมหวังว่านะครับพยาธิโรคาหรือว่า โรคโควิด สิบเก้า นะครับหายไปจากโลกนี้ ผมและก็ทีมงานสิสามารถข้ามไป ดำเนินรายการนะครับถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของพี่น้องทางสปปลาวนะครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งขอบคุณหลายๆที่พี่น้องชื่นชอบชื่นชมนะครับทีมงานของพวกเขานะครับช่วงนี้ก็ ดำเนินรายการนะครับเอาวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มักพญาที่เว้าเอเว้านะครับ คำก่อนพญานะครับเป็นคำก่อนให้กำลังใจจากคนอีสานนะครับคำพญาที่อยู่คู่กับอีสานมาตั้งแต่กกแต่เขานะครับถ้าเฮาบ่อนุรักษ์รักษาไว้คนรุ่นใหม่รุ่นหลังนะครับ ก็สิลืมไปเลยพี่น้องครับบ่าวเอจึงเป็นตัวแทนนะครับเพื่อที่สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพี่น้องคนอีสานนะครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องสุขีสุขขังมากระตังวิสัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเบิดสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ